ปลาช่อนสีทองเชื่อว่ามาให้โชคสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นมาฝากทุกท่านนะฮะป้าวัยหกสิบเจ็ดปีนะฮะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเจอปลาช่อนเผือกนะครับแล้วก็นะครับว่าจะนำมาทำอาหารนะครับแต่เพื่อนบ้านนะครับเห็นแล้วรีบทักนะฮะชาวบ้านบึงงามหมู่สิบนะฮะตำบลนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะชื่อนะครับคุณยายแตนนะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับขณะกลับจากนะครับทุ่งนานะครับได้เจอกับปลาช่อนนะครับหรือทางภาษาอีสานนะครับจะเรียกว่าปลาคอดอนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมปลาช่อนเผือกนะครับตัวนี้นะฮะก็จะมีนะครับสีเหมือนกับนะครับอทองเลยนะฮะตรงบริเวณนะครับทั้งตัวนะครับตามภาพเลยนะครับแล้วก็มีเลขนะครับของอายุคุณป้ามาฝากนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับเป็นหมู่นะครับบ้านที่เจอปลาช่อนนั่นคือหมู่สิบนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับอ่าหลังจากที่นะครับคุณป้าเจอปลาช่อนในขณะที่ฝนพรำๆนะครับจึงจับมานะครับนาที่บ้านตอนเย็นนะฮะ เมื่อเพื่อนบ้านนะครับได้เจอนะครับกับคุณป้าที่จับปลาช่อนมานะครับก็บอกว่าปลาช่อนนะครับสีนี้นะฮะก็ถือว่านะครับจะมีโชคมีลาภนะครับสำหรับท่านที่จับได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลข่าวสารมาฝากนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับไม่ว่าข่าวสารใหม่ๆนะครับทั่วไทยทั่วโลกสวัสดีครับ